สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีตอนเช้าเลยครับวันนี้ ก็ อันนี้หกล้อป๋าเทืองนะครับ มาเอายางนะครับ ขายออกแล้วครับยาง โอ้ยางแตกนะไม่น่าแล้วแกมาเอานะครับ ฮะ
ได้
อู้บอกอ่ะ
บอกจะนับแล้วดูดู
น่าบอก
ดู
เม่นะนี่ไปเกิดแบบกิโลเกิน ไอเวียนอ
ยางเจ๊
เนี่ย
กลายเจ๊ทน
งอทนเลยเนาะ
เอออันนี้เป็นโลละ
น่าโหลดก็ไปโคยมาเส้นหนาไปสี่อย่างไปสปริง
นี่ประมาณใบเส้น
อันนู้นก็เพลวาหนู
เออประมาณใบ
ไม่ก็ซีอันนี้เส้นตันออกเสมอหนูบ้านเรา
ฮะ
ยางล่อๆติ้งดะบานเตะแน่นี่ก็กิโยรถก็ดอกโยวิ่ง
นี่
หน่อย
ลายยางจะ
งานนี่เวเวเวกูหน่อยนี่
นี่
นี่อันนี้เวสปริงเวเลยซี
นี่
เสียนี่มอดมอสปริงหมดเลย
มันบ้านี่
มันบ่อันนี้อาจเวีย
นี่ไอ้เบี้ยเลย
หน่อยได้กิโลเกินหมู
เออ
มาแต่ปีเซนนี่คุมเลยนี่
ที่ท้อย
นี่บ้านบ้านละบูนนี่
เติมบ้านเลย บ้านเบย เบอร์เบยนี่บ้าน
โครงบิสโตนนี่ต้องวัดเลย
เตะ ระบาดทำ
บ้าน
เออนู่นยางเบรก
ทำนี่
อันนี้กับพวกพวก
น่ะ ก็ลายโลกีโน
นี่
โอเคดารถเลย เยอะเลยนี่นี่เยอะเลยนี่ นี่มาเส้นปรำรวย
อยู่เต้
<laughs>
อันนี้มีมือดิ
กระดาษจ้ามืออยู่เนาะ
อยู่ตัวใบด้าน
ใบบ้านแต่ราคากับปันเดลหรือตัวตะวันเกิดเลย
เออดูนี่ ตัวใบ อันนี้มันยัว จุดประมาณ
มันเยอะก็ตุกไงมาตุดะรถจรูด เตรียม
นี่ หมดเลยเลย ต่อไปนี่คือขนมไป นี่
เนาะสนองมาเนาะ
นี่ รถบ้านมันนี่ใบนี้
อู้บาลุตีโนให้ก็ท่อลัง
อยู่ต่อใบนะ อยู่ต่อใบเจ้า เอาหนูดับมันได้เปล่าแบบคนนี้ กี่พัน
ฮะ
อยู่ต่อใบ
ก็นี่ไงปีเปื้อนปรำนี่
อี
บูนใส่
เดี๋ยวอยู่ต่อใบนี่นะ ปีเปิ้ล
ก็ได้เดล
โอ้
แกนั่นคือหักราคานี่คือหักอ่ามาเซ็นโคจรเลยเนาะ
เตะใบนี่ปีเปิ้ล
หน่อย
เตะใบนี่ยปีเปิ้ลอ่ะบ่บ่ใบปีเปิ้ลมาจ่าย ใบปีเปิ้ล้
<laughs> โอ ตายเลย
เฮ้
รถบ้านเรามาไง
เมียต่างเลยนี่
ปรามเพื่อนนี่
อยู่ต่อใบนี่พออัน
ทำเมียต่างรถบ้านเราไงสามเซสปิว
มีปัญหาแต่นี่เนาะ
โอ้
อยู่ต่อใบนี่พอเฮ้ย เมียต่างไปนานเลยนี่ใจใจผมปวดใหม่ นี่ครับข้าด่าตีน
ขอบคุณครับ
รถรถมาปีด้วยติดไหม
โอ้ยอู้ติงมาท่านตุกเปรี้ยวในชามกรอยเลย
เจอ เจอรถ มัดอันนี้ไหมนะ เตะไปมัดตกปีเลยเนาะ
เราอยู่ตุกสำรองประวานติดเนาะ
นะยี่
ว่ารุเร่เตอ
เฮ้มาเลย
อ่ะขนมขนมอยู่ตุกบาน
หน่อย
ฉุกเฉินบานนั่นเนี่ย
หน่อยเลย เจอเต้
เน่
ต่อมาก็ติดไว้ กูจะพาท่าน
บาท
ใจได้เลยนี่ จะเบอร์ดำ
นี่ครับโอเคครับป๋าเทืองจัดไปแล้วสามเส้น บอกให้เอาสี่เส้นแกไม่เอาครับนี่เหลืออีกเส้นหนึ่ง บอกเส้นนี้มัน ดอกมันหมดแล้วครับแกเลยไม่เอานะครับ อ๋อเอาไปสามเส้นนะครับ อันนี้ผมซื้อมาปีที่แล้วนะครับใส่วิ่งได้นิดเดียวครับ พอดีรถไปแล้วก็เลยถอดยางเก็บไว้นะครับ ก็ลงเน็ตขายหลายรอบแล้วครับ สองพันห้าร้อย ก็ ไม่มีคนเอานะครับ ซื้อมาก็เส้นละพันหกนะครับ พันหกห้าสิบบาท ซื้อมาสี่เส้นแต่ว่ารถมันกินยางข้างหนึ่งนะครับ ยางมันเลยหมดกินหมดไปเส้นหนึ่ง นี่ก็ป๋าเทืองเอาไปสามเส้นครับให้ สองพัน บาทนะครับก็ โอเคครับก็คุ้ม เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้นะฮะ ได้ตังกินขนมแล้วครับ
อย่าลืมกดติดตาม ช่องหมูเห่าเครื่องบินด้วยนะครับ บ๊ายบาย